สวัสดีครับวันนี้วันที่
เก้าสาม
อ๋อยี่สิบสาม กันยายนสองห้าเก้านะครับ ลูกค้ามาติดขโมย เอ่อ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ลองกดรีโมท เดี๋ยวสมมุติว่าเราลืมล็อกรถนะครับ มีโจรมาแทงรูกุญแจรถเราไป เราเห็นพอดีมีคนมาขโมยรถให้กดคลายล็อก รถกระดับเลยโอเค อันนี้คือระบบแรก ระบบที่สองนะครับ ให้กดล็อกสองครั้ง ถ้ากดล็อกสองครั้งใครโดนรถนะครับ มันจะมีไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ อ่า ใครโดนรถจะไม่มีเสียงครับ มีไฟสีฟ้ากระพริบด้วย อยู่ๆมีคนมาใช้กุญแจผีแทงนะครับ บิด ปึ๊บ โอเคครับ วันนี้มาติดอีกคันเนาะ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ นะ Facebook นะครับ กันขโมยรถครับ ร้านมีสามสาขานะครับ มีห้วยขวาง สมุทรปราการ แล้วก็เชียงใหม่ครับ โอเคครับครับ